Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้สัญญาณของคริปโตนั้นก็ หลังจากที่พุ่งขึ้นไปก็ย่อกลับลงมานะครับ เอาไปดูสัญญาณกันก่อนนะครับ อันนี้คือ BTC นะครับ จะเห็นว่านะครับ ที่เราบอกว่าราคามันจ้องย่อลงมา จริงๆมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในการพุ่งขึ้นไป ของราคานี้นะครับ มันจะ มันจะไม่ไม่เขียวติดกันหลายๆวันนะครับ ในการขึ้นไปของราคานี่มันจะไม่เขียวติดกันหลายๆวัน เพราะว่ามันจะต้องมีวันหนึ่งที่ต้องแดงย่อลงมานะครับ ก็คือ นักลงทุนพร้อมใจกันขายทำกำไรนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งนักลงทุน ทั่วไปหรือ ถ้าดูโดยปกติคือเขาถ้าเกิดเขารู้ว่า มันยังคงไซด์เวย์ขึ้นไปได้อีก เขาไม่ต้องขายนะครับ ถ้าเขารู้หลักการของเราก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ กรอบราคานะครับ กับเวลาสัมพันธ์ซึ่งกันและกันผกผันซึ่งกันและกัน อาจจะมีกรอบ linear regression สูงสุด แล้วก็กรอบ linear regression ต่ำสุดนะครับ เมื่อราคาเข้ามามันจะผลักดันขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัติ แล้วมันก็จะ กลับลงมาโดยอัตโนมัติ แล้วก็จะกลับขึ้นไปโดยอัตโนมัติ เป็นแบบนี้ไปทางขวามือโดยอัตโนมัตินะครับ เห็นว่าที่ลุงเขียนเอาไว้ว่าราคามันจะพุ่งขึ้นไป แต่ว่าปรากฏว่า ล่าสุดมันก็ย่อลงมานะครับ อาจจะเป็นเพราะ หลายๆราคาไม่ว่าจะเป็นราคา ดาวโจนส์ราคาทองคำราคาน้ำมันต่างๆ มันก็จะ ทำให้ราคาของคริปโตนั้นมีการหยุดหรือสะดุด ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไป เพราะนั้นเขาก็เลยจะต้อง เป็นสีแดงกันก่อนนะครับ เราก็ลองดูนะครับว่าจังหวะของเขานั้น จะเป็นสีแดงอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นสีแดง ที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ มันแค่เป็นเพียงในจังหวะของจังหวะของเวลานี้เท่านั้นนะครับ มันอาจจะย่อตัวในช่วงจังหวะนี้ แต่ว่าในวันถัดไปนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นยาวขึ้นไปที่ ล้านหกนะครับ อันนี้เราจะได้เห็นล้านหกก่อนนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราจะได้เห็น ความ พุ่งขึ้นไปนะครับ ยิ่งนะครับ ยิ่งมัน มันย่อตัวนะครับ ก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นไปเนี่ยนะครับ ถ้ามันมันมีแรงดันอยู่และแถวนี้คือ มันแดนมันดันมันดันลงไม่มากนะครับ ก็เป็นการขาย เพื่อชะลอหรือขายทำกำไรเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็จะพุ่งขึ้นต่อนะครับ เสร็จแล้วขอบเขตของมันก็คือ จำได้ไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุด และกรอบ linear regression ต่ำสุด เมื่อราคามันก็จะค่อยๆขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ ก็ประมาณล้านเจ็ดนะครับ จุดสูงสุดก็มันล้านเจ็ดแล้วมันก็จะค่อยๆ sideway ออกมาด้านข้าง จะ sideway ออกมาด้านข้าง จะลงมาที่ล้านหกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่มันจะ sideway กลับขึ้นไป ที่ ล้านเก้านะครับ ทีนี้จะเป็นแบบนี้แนวโน้มจะเป็นเช่นนี้นะครับ ในการเคลื่อนที่ของราคาของเขานะครับ ในการเคลื่อนที่ของราคา เราก็ทำความเข้าใจนะครับ การเคลื่อนที่ของราคาของเขา ถ้าเป็นขาขึ้นมันจะเป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับ แนวโน้มแบบนี้ก็คือ หลังจากที่เข้ามาต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะต้องลงมาต่ำสุด การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band ก็ ส่งผลให้ราคาผลักตัวเองขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ sideway มาด้านข้างนะครับ แล้ว Bollinger Band ก็บีบตัวเองเข้ามานะครับ พอบีบเข้ามาเสร็จก็จะผลักราคาขึ้นไปที่จุดสูงสุด พอจุดสูงสุดเสร็จนะครับ มันก็จะ sideway down ลงมาด้านล่าง พัก สร้างเส้นแนวเทรดพักก่อน แล้วก็ ผลักตัวเองขึ้นไปที่จุดสูงสุดใกล้ๆสองล้านนะครับ ทีนี้ท่านก็จะเห็นว่าจังหวะของมันก็จะเป็นแนวโน้มแบบนี้นะอันนี้เป็นเป็นสไตล์ของ เป็นวิธีการขึ้นของราคาบิตบิต Bitkub หรือ BTC นะครับ ของ BTC นะที่เป็นเงินบาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านก็ต้องพอเห็นอย่างนี้นะครับ ท่านที่กำลัง เพิ่งเข้ามาหรือกำลังตกจะตกรถก็ อาจจะสามารถช้อนซื้อในจังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้เราก็ต้องช้อนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าจังหวะถัดไปคือเขาจะต้อง พุ่งขึ้นไปที่ด้านบนสุด ทีนี้เราจะได้เห็นล้านเจ็ดนะครับ ล้านเจ็ดหรือล้านหกอันใกล้ที่สุดนี้ก็จะเห็นจะเป็นล้านหกนะครับทำไมมันถึงจะเป็นล้านหกได้นะครับ เราก็ต้องดูที่เงินดอลลาร์ก่อนนะครับ BTC ที่เป็นดอลลาร์นะครับ BTC ที่เป็นดอลลาร์นี้ก็ยังเขียวนะครับ มันยังบอกว่ามันยังคงพุ่งขึ้นไปนะครับ ยังคงยืนยันว่ายังคงพุ่งขึ้นไปนะครับ แม้ว่าของ ราคาของไทยจะเป็นสีแดงแต่ของดอลลาร์นั้นยังเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ค่อยๆสะบัดขึ้นไปนะครับ ก็จะขึ้นไปชนด้านบนที่ ใกล้ๆ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับ มันจะพุ่งเลย สี่ สี่หมื่น สี่หมื่นแปดพัน นะครับ มันจะต้องพุ่งเลย สี่หมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะครับ เมื่อวานนี้มันพุ่งขึ้นไปชน สี่หมื่นแปดพัน ไปทดสอบแนวต้านแนวต้านนะครับ ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมานะครับ เมื่อมันขึ้นไม่ไหวมันก็ย่อลงมานะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะของมันถัดไปก็คือมันจะ sideway ถึง sideway up ขึ้นไป ที่ ห้าหมื่น นะครับ ตามที่ ลุงเคยได้กล่าวไว้คลิปก่อนหน้านะครับ แล้วตัวนี้มันจะไปที่เท่าไหร่ล่ะครับ สูงสุดของมันนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเป็น หกหมื่น นะครับ อันนี้ใน time frame day นะครับ แต่ถ้าเป็น time frame week มันจะไปที่เท่าไหร่ครับ time frame week ยิ่งกว้างขึ้นไปใหญ่เลย เห็นไหมครับ ก็จะไปที่ประมาณสักใกล้สุดก็จะไปที่สาเหตุที่มันยังไม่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 พุ่งขึ้นไป เพราะว่าของ time frame week เนี่ยมันยังมันยังขึ้นไปไม่มันยังชันไม่พอนะครับ ตัวนี้จะต้อง sideway ออกด้านข้าง ถ้าเราดูอย่างนี้ก็จะเห็นว่าเมื่อมันขึ้นมาที่จุดสูงสุดของกรอบ linear regression มันจะต้อง sideway ออกนอกกรอบนิดหน่อยนะครับ คือประมาณสักขึ้นไปที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ตอนนี้ราคาใกล้ๆอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ใช่ไหม สี่หมื่นหกพัน นะครับ มันก็จะ sideway ไปที่ สี่หมื่นแปดพัน ก่อนนะครับ จังหวะมันจะเป็นเช่นนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ถ้าราคามันขึ้นที่ขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ราคาของมันขึ้นขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ขึ้นแล้วก็ลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วขึ้นพอขึ้นถึงจุดสูงสุดเสร็จ จังหวะถัดมาก็มันก็คือมันจะต้องย่อตัวลงมานะครับ ย่อลงมาที่ตรงนี้นะครับ และเพราะฉะนั้นกรอบ linear regression มันจะต้องเปิด sideway ตัวเองขึ้นขึ้นไปนะครับ มันจะต้องเปิด sideway ตัวเองขึ้นไปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นโดยหลักการนะครับ มันจะ sideway ขึ้นไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันมีอากาศมีโอกาสและราคากลับมาที่ สามหมื่น ด้วยนะครับ อาจจะกลับมาที่ สาม หรือ สี่หมื่น อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในอนาคตนี้นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะประมาณปีปีนี้นะครับ ก็จะถ้ามันยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะไปที่ ห้าหมื่น ก่อน แล้วก็จะย่อลงมาที่ สี่หมื่น กว่านะครับ หรือ สามหมื่น ต้นๆ สามหมื่น ปลายๆนะครับ แล้วถึงจะขึ้นกลับขึ้นไป เมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะรักษากรอบมันก็จะขยับตัว linear regression นี้ sideway up ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็มองระยะทางไกลๆนะครับ ก็คือ time frame week นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ย่อไปดู time frame month นะครับ เห็นไหมครับถ้า time frame month มันบอกว่ามันมียังมีช่องว่างยังเหลืออยู่เยอะนะครับ มันอาจจะมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดถึงกับที่มันมันจะต้อง sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่จุดสูงสุด ตัวนี้ความสูงสุดของ time frame month อยู่ที่ หกหมื่น นะครับ หกหมื่นสองพัน นะครับ ราคา หกหมื่นสองพัน ประมาณใกล้ๆ เจ็ดหมื่น นะครับปีนี้ก็อาจจะได้เห็นนะครับ อันนี้ก็หนึ่งแท่งเทียนเป็นหนึ่งเดือนใช่ไหมครับ เราก็ดูว่ามันจะขึ้นไปประมาณเท่าไหร่นะครับ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน สี่เดือน ห้าเดือน หกเดือน เจ็ดเดือน แปดเดือน อันนี้เราก็จะเดาได้ว่าราคามันจะไปที่ หกหมื่น ประมาณอีก แปด เดือน แปด เดือนก็นับไปเลยนะครับ เดือนนี้เดือนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประมาณ เดือนพฤษภาคมใช่ไหมครับ ราคา ในเดือนพฤษภาคมของปีนี้จะต้องจับตาดูนะครับ จับตาดูพฤษภาคมนะครับ ว่าโอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นไปนั้น เราจะได้เห็นราคาดอลลาร์ของ บิตคอยน์นะครับ นี่คือการคาดคะเน แบบคร่าวๆนะครับ แต่ละแต่ละขั้นแต่ละแต่ละ แท่งเทียนมันก็จะเป็นหนึ่งเดือนสลับเป็น time frame month นะครับ time frame month บอกว่าเปิดโอกาสให้ราคาพุ่งขึ้นไปที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับ หกหมื่นห้าพัน ยังเป็นจังหวะที่งามนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะค่อยๆปรับตัวเองขึ้นไปนะครับ มันจะค่อยๆปรับตัวเองขึ้นไปตามจังหวะของกรอบ linear regression นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นหนึ่งเดือนนะครับ จากตรงนี้ แท่งเทียนเป็นหนึ่งเดือนนะครับ ถึงตรงนี้เป็นหนึ่งเดือน ตรงนี้จากตรงนี้ถึงตรงนี้เป็น สองเดือนนะครับ สองเดือนก็จะมาที่ ก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นมา และเร็วนี้แล้วมันอาจเราอาจจะเห็น ราคา ห้าหมื่นสองพัน หรือ ห้าหมื่น กว่าๆ ก็เป็นไปได้นะครับ มันอยู่ที่จังหวะการพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ แล้วเราจะดูได้อย่างไรว่าจังหวะพุ่งทะลุขึ้นไปนั้น จะต้องดูอะไรนะครับ เราก็ต้องดู เราก็ต้องดูเขาเรียก อาร์ เอส ไอ นะครับ เข้าไปดู อาร์ เอส ไอ หน่อยนะครับ เรียก อาร์ เอส ไอ ขึ้นมานะครับ เรียกหน้าตาของ อาร์ เอส ไอ ขึ้นมานะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ เป็นเช่นนี้ ราคามันยังคงจะพุ่งขึ้นต่อได้อีก เพราะอะไรครับ อาร์ เอส ไอ ยังคงชี้ขึ้นนะครับ และ sideway ขึ้นไปเหนือเส้น Signal หรือเหนือเส้น base นะครับ แล้วก็ราคายังไม่ถึงจุด Overbought นะครับ เพราะนั้นราคายังคงจะต้อง sideway ต่อขึ้นไปนะครับ เพื่อความมั่นใจ ว่าราคาจะขึ้นไปได้ต่อไปได้อีกนะครับ เราก็ต้องดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เราก็ต้องใส่ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไปนะครับ ใส่ เอ็ม เอ ซี ดี เข้าไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ใส่เข้าไปนะครับ จะเห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ กำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็มีโอกาส ยังคงยืนยันว่ายังคงเป็นขาขึ้นนะครับ มันยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาของมันนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ไอตัว ออสซิโลสโคป เป็นแท่งเทียนเล็กๆข้างล่างนี้ กำลังจะกลับขึ้นไปบวกนะครับ ทีนี้ราคาจะจะพุ่งเลยนะครับ ถ้ามันพลิกกลับขึ้นมาบวกนะครับ ถ้ามันพลิกกลับขึ้นมาบวกเหมือนตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้นี่ มันเริ่มจะมาอยู่ด้านบน ด้านบนของเส้น zero นี้นะครับ อันนี้คือเส้น zero นะครับ เส้นศูนย์นะครับ เส้นศูนย์ เส้นศูนย์เส้น zero อยู่บริเวณนี้ ถ้าตัวนี้พลิกกลับขึ้นไปอยู่บนบวกนะครับ ก็หมายความว่าราคามันจะ พุ่งแรงนะครับ แล้วก็มีปริมาณหรือ volume นั้นพุ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็น time frame ของ เป็นเป็นกราฟของคริปโตที่เป็นดอลลาร์นะครับ เราทำไมถึงต้องดูดอลลาร์ เพราะว่าดอลลาร์มันจะเป็นตัวนำนะครับ คือจากดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนี้ ตัวหน้าตัวดอลลาร์นี้ถ้ามันพุ่งขึ้นก่อน ตัวเงินบาทไทยก็จะพุ่งขึ้นตามนะครับ เพราะว่าดอลลาร์จะต้องนำมาก่อนนะครับ จะขึ้นจะลงเราต้องดูที่ดอลลาร์นะครับ อันนี้เราเฉพาะอันนี้เราแค่ให้ดูว่า ตัว BTC เป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะรู้ว่าเหรียญอื่นๆจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า ท่านก็แค่ใส่เหรียญตัวอื่นเข้าไปนะครับ อย่างเช่นท่านจะใส่ดูกาล่านะครับ แต่จริงๆแล้ว เราจะใช้หลักการเดียวกันนะครับ ใช้หลักการเดียวกันของ BTC ก็คือดู time frame ว่ากาล่ามันจะพุ่งได้หรือยัง ดู เอ็ม เอ ซี ดี กาล่าจะพุ่งได้หรือยังนะครับ อันนี้ก็คือว่า นำไปใช้เพื่อ เป็นแนวทางนะครับว่าตัวอย่างในการที่เรา จะใช้งานของมันนั่นเองนะครับว่ามันจะมีทิศทางเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้กาล่ายังไม่พุ่งเพราะอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง แล้วก็จะดูได้อย่างไรว่าทำไมมันถึงจะลง ก็ดูจากตัวแท่งเทียนล่างๆนี่นะครับ ถ้าเป็นสีขาวคือมันบอกว่ามันจะขึ้น แต่ถ้าเป็นสีแดงมันยืนยันว่ามันยังคงจะต้องลงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกเราก็จะเห็นว่าเรานึกว่ามันจะ พุ่งขึ้นไปได้อีกพุ่งขึ้นไปได้เลยนะครับ แต่ปรากฏว่าราคามันยังคงยืนยันที่เป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันยังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้น ในวันสองวันนี้เราก็ต้องขอให้มันพุ่งดีดกลับขึ้นไปนะครับ ให้เร็วนะครับ เพราะว่า เราไม่อยาก ขายขาดทุน เพราะว่าเร็วๆนี้ลุงจะต้องถอนในวันที่ห้านี้นะครับ ลุงต้องถอนออกไปใช้หนี้นะครับ ก็อยากจะได้กำไรก็ ต้องให้มันกาล่านี้มันพุ่งขึ้นไปในวันสองวันนี้ วันนี้วันที่สามนะครับ ก็รอวันที่สี่วันที่ห้ายังไงลุงต้องขาย เพราะว่าลุงต้องเอาไปใช้หนี้นะครับ มีหนี้มีสินอยู่นะครับ เสร็จแล้วในการเก็งนะครับ ในการเก็ง เก็งดูล่วงหน้าดูราคาของมันนี่นะครับ เราจะเห็น เส้นเทรดนะครับ เส้นเทรดก็คือเส้นเส้น เส้นต่ำสุด เส้นล่าสุด เส้นสูงสุดนะครับ สาม สามเส้นสามขีดนะครับ เราก็จะใช้ในการ ตีตีฟิโบนัชชีดู ดู scope คร่าวๆว่า ตอนนี้ราคามันควรจะไปที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เป้าที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด เป้าที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันมีโอกาสสอง สองเป้าก็คือ เป้าที่หนึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปด ตอนแรก ราคามันอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเจ็ด ตอนนี้ราคามันย่อลงมา เพราะว่าการเคลื่อนที่ราคาของ เอ็ม เอ ซี ดี มันชี้ลงนะครับ มันก็ย่อราคาตัวเองลงมานะครับ ตอนนี้ลุงก็เลยปรับปรับการขายใกล้ที่สุดก็จะเป็น หนึ่งจุดสองแปด นะครับ คือเราต้องปรับตามเป้าของมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับ คือเราก็อย่าไปยึดติดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันจะเกิดขึ้น เกิดขึ้นมาเราก็ดับไป เพราะฉะนั้นราคามันย่อมมีขึ้นมีลง เพราะนั้นเราก็คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้แนวแนวหลักการว่ามันขึ้นมันลงอย่างไร เมื่อเราแก้ตัวแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นลุงก็อาจมีการเข้าผิดพลาดกันบ้างนะครับ แต่ว่าถึงตอนนี้เราก็เราเข้าในขณะที่มันยัง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ก็ยังคงเราก็ต้องยืนยันว่าตัวนี้ราคามันจะไปที่เท่าไหร่ด้วย linear regression นะครับ คลิก linear regression เข้าไปเสร็จก็เข้าไปปรับตั้งค่าของ linear regression นะครับ การตั้งค่าของ linear regression ก็คือตั้งค่าข้อมูลของเขานะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป ก็จะเห็นสีเขียวนะครับ ตั้งสีเขียวแล้วก็ให้มันมีหนาขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ตั้งสีแดง แล้วก็ให้มันหนาขึ้นมานะครับ แล้วก็กดตกลง ก็จะเห็นว่ากรอบของมันนั้น ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้ท่านก็จะเห็นแล้วก็พยายามดูว่าทิศทางของมันนั้นยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วโอกาสจังหวะของมันนั้นที่มันยังคงไม่พุ่ง เพราะว่าอะไรนะครับ ก็ไปดู time frame week ว่าทำไมมันยังไม่พุ่ง เพราะว่า time frame week เนี่ยมันก็จะบอกอนาคตอันไกลๆออกไปนะครับ จะเห็นว่าราคามันยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าราคามันยังคง sideway อยู่เหนือเส้น Bollinger Band ด้านบนนะครับ มันจะสะบัดขึ้นไปที่ราคาสูงสุดคือ สอง บาทนะครับ ใน time frame week มันมีโอกาสที่จะไปที่ สอง บาทนะครับ แล้วถ้าราคามันยังคง sideway ไปทางด้านข้างแบบนี้นะครับ มันจะยืนยันการเปลี่ยนแนวของกรอบ linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เราเราก็อยากจะรู้ว่ามันจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ เราก็ไปดูรูปคลื่นหรือ wave ของเขานะครับ ว่าเขาเป็น wave ห้าหรือยัง ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าการเคลื่อนที่ของราคานี่มันมา มันเป็นเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในขาลงจบขาลงหรือยังนะครับ แต่ถ้าดูตรงนี้นะครับ ถ้าดูจากแนวโน้มที่มัน sideway มาตรงนี้นะครับ ที่มัน sideway มาด้านข้างถึงตรงนี้นะครับ ปกติเมื่อมัน sideway แบบนี้มันจะมีอาการพุ่งขึ้นไปนะครับ มีราคาพุ่งขึ้นไปแบบรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเร็วๆนี้หรือในอีกประมาณเดือน สอง เดือน ห้า เดือนถัดไปเนี่ยโอกาสของกาล่าจะพุ่งขึ้นไปที่ สอง บาทหรือ เจ็ด บาทมีโอกาสนะครับ ถ้า BTC ยังคงรักษา step การ sideway up ขึ้นไปแบบนี้นะครับ ถ้าราคาของ BTC ไปที่ไปที่ล้านเจ็ดล้านแปดหรือ สอง ล้าน ตัวตัว stable coin เล็กๆเหล่านี้นะครับ มันจะมีแรงพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะเห็นว่าอะไรครับ มัน sideway มาด้านข้างนานแล้วนะครับ จังหวะที่เราจะดูโอกาสของมันเนี่ยมัน sideway มานานแล้ว มันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ อันนี้คือ time frame week นะครับ ดูละเอียดเข้าไปอีกไปดู time frame month นะครับ ราคามันก็จะมีโอกาสที่จะพุ่งกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดของมันคือ ยี่สิบ บาทนะครับ โอกาสที่มีมันกำลังจะเริ่มเข้ามานะครับ เดิมทีเนี่ยมันมาจาก ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับกาล่านะครับ ตอนนี้ก็คือว่า อ่ามันมีโอกาสที่จะเลือกข้างแล้วนะครับ เพราะอะไรครับ Bollinger Band เริ่มบีบเข้ามาหากันแล้วนะครับ จังหวะของ Bollinger Band เริ่มบีบเข้ามาหากันนะครับ เมื่อไหร่ก็ที่ที่มันบีบเข้ามาหากันแล้วมันเลือกข้างนะครับ ตอนนี้มันยังคงอยู่ตรงกึ่งกลางของ Bollinger Band ใช่ไหมครับ มันยังไม่เลือกข้าง เพราะฉะนั้นมันยังไม่พุ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องรออีกประมาณสัก ถ้าดูจากภาพตรงนี้ก็จะรออีกประมาณสัก สอง เดือนนะครับ สอง เดือนนี้ก็คือหลังกุมภานะครับ เพราะฉะนั้น ตัวกาล่านี้เราก็บอกว่าหลังประมาณกุมภา หรือมีนานะครับ ราคาเหรียญก็จะ ค่อยๆเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ เมื่อเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเขาเลือกข้างเป็นขาขึ้น เขาก็จะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ที่ด้านบนนะครับ มีโอกาสจะไปที่ สาม บาทนะครับ เห็นแบบนี้แล้ว โอกาสของกาล่าจะไปที่ สาม บาทเชียวนะ ทุกท่านคิดว่าอย่างไรนะครับ ก็ดูจาก volume ยืนยันก่อนนะครับ แท่งเทียน volume นะครับ ยืนยันนะครับ อันนี้เราก็ ยิ่งดูยิ่ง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 รู้จักรู้ลึกซึ้งเข้าไปนะครับ ว่าราคาของมันจะพุ่งขึ้นไปที่เท่าไหร่ ยิ่งพูดยิ่งกาวยิ่งโอ้โหยิ่งหนักเลยนะครับ ความเพ้อฝันของเรานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่กับ time frame day นะครับ time frame day มันก็ยังคงอ่าเรียบๆข้างๆคอนๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ภาพในอนาคตที่เราดูเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็น time frame week time frame month นะครับ บ่งบอกว่าราคามันจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ สาม บาท สี่ บาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเราเข้ากาล่าเอาไว้เนี่ย อันนี้เราพูดถึงแค่กาล่าตัวเดียวนะครับ เรายังไม่ได้ดูตัวอื่นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านลองเอาไปดูตัวที่ท่าน ซื้อเอาไว้หรือจ้องเอาไว้นะครับ แล้วก็ดูอัตราการขยายหรือการเคลื่อนที่ของมัน แล้วก็ดูจังหวะ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ให้ดีนะครับ ก็จะยิ่ง เพลิดเพลินในการที่จะกาวมันนะครับ ยิ่งจะดูว่าราคามันจะพุ่งขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ มีหลายๆตัวราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่า BTC เป็นขาขึ้นตัวอื่นๆก็จะเป็นขาขึ้นตามขึ้นไป อันนี้ก็ กล่าวให้ท่านเข้าใจนะครับ เพราะนั้น ขอแค่ท่านมีทุนเข้ามา แล้วก็เปิดบัญชีกระเป๋า แล้วแต่ท่านจะเลือกไม่ว่าจะเป็น ตัวอะไรก็ตามที่ท่านสามารถเปิดได้นะครับก็ไปเปิดบัญชีแล้วก็ค่อยๆฝาก หลังฝากก็ค่อยๆขายทำกำไรบ้างแล้วก็ซื้อเข้าขายออกซื้อมาขายไป ราคามันจะค่อยๆไซด์เวย์ขึ้นไปแต่ว่าถ้าเกิดท่านไม่ขายท่านแค่ลงทุนในวันนี้ท่านแค่เอาเงินซื้อเข้าไปในวันนี้นะครับ ตัวกาล่าอย่างที่เรียนให้ท่านทราบราคามันจะไปสามบาทในประมาณสัก เมื่อสักครู่เราดูอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนใช่ไหมครับ อ่า สามสี่ เดือนก็อาจจะเป็นเดือนมีนาคมปีนี้นะครับ เดือนที่สามใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ราคามันอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์แปด ใช่ไหมครับ แต่ว่าจังหวะถัดๆไปนี่ราคามันจะค่อยไซด์เวย์ขึ้นไป ราคาไปที่หนึ่งบาทสองบาทนะครับสำหรับกาล่าอันนี้คือเรากล่าวแค่ตัวเดียวให้ท่านได้รับทราบกันนะครับเห็นไหมครับว่าราคามันจะอยู่ในกรอบ linear regression นะครับเมื่อมีขึ้นก็ต้องมีลงเมื่อมีลงก็ต้องมีขึ้นนะครับก็ต้องมีขึ้นมีลงอย่างนี้นะครับ แล้วยิ่งบีบเข้ามาหากันง่ายๆไปบีบเข้ามา ยิ่งมันยิ่งเร่ง ยิ่งแรงนะครับยิ่งเร่งยิ่งแรงนะครับจะไปที่ หนึ่งจุดห้าแปด แต่ว่าในระหว่างนี้เราก็เป็นการรอนะครับ ก็ต้องรอนะครับ ยังไงทุกคนก็ต้อง ดูตรงนี้ไปแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับมันมีแนวโน้มเช่นนี้นะครับ ลุงก็มาเล่าให้ท่านฟังได้ประมาณนี้นะครับ นี้อันนี้แค่เราดูตรง ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับเราดูจังหวะของมันเคลื่อนที่ขึ้นลง ดู คือการเคลื่อนที่ขึ้นลงแต่ละตัวมันก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละในแต่ละคริปโตในแต่ละบิตคอยน์หรือ stable coin ต่างๆมันจะเป็นจังหวะขึ้นลงที่แตกต่างกันไปนะครับ อันก็ลองไปดูนะครับอันนี้ลุงเล่าให้ฟังแค่สองเหรียญนะครับ กาวให้ดูแค่สองเหรียญนะครับ แค่สองเหรียญท่านก็น่าจะ มองออกนะครับก็คือว่าเรา apply ก็คือ เอา โดยการที่เราต้องการดูเหรียญอื่นๆเราก็ ไปเลือกเหรียญตัวนั้นเข้ามาดูนะครับแล้วก็ค่อยดูกันไปเรื่อยก็ใช้ เนี่ยใช้สไตล์ของลุงนะครับก็ลองดูนะครับว่า มันพอที่จะเป็นไปได้อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ไอ้ตัวนี้กาล่าสามเดือนจะไปที่ประมาณสัก สามบาทหรือสองบาทขึ้นไปนะครับ สามเดือนถัดไปนี้นะครับก็เราดูแล้วเนี่ยครับ เพราะนั้นแต่ตอนนี้ลุงขอใกล้ๆวันนี้มันจะต้องต้องใช้หนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือว่าไม่ไม่ดีตรงที่ว่า เราใช้เงินเหมือนเงินเหมือนเงินร้อน เงินไม่เย็นนั่นเอง แต่ลุงก็อยากจะมีเงินเย็นก็คือทิ้งเอาไว้เลยนะครับถ้าเกิดว่าลุงเลือกได้ก็จากจะทิ้งมันเอาไว้อย่างนี้ ให้มันไปที่สามบาทสองบาทในอีกสามเดือนข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าแนวโน้มมันอีกจะมีราคาขึ้นไปอย่างไร ท่านก็ลองพิจารณาว่าจะหาทางเข้าที่จุดต่ำสุดที่เท่าไหร่ นะครับอยากจะมีต้นทุนต่ำท่านก็ลองรอแล้วก็ซื้อที่ที่ต่ำที่สุดของมัน แล้วก็ทิ้งเอาไว้เลยนะครับ ทิ้งเอาไว้เลยนะครับกัดฟันทนถือให้ไปอีก สามสี่ เดือนข้างหน้าเองนะครับ เพื่อจะได้กำไรเท่าไหร่ท่านก็ลองพิจารณานะครับอันนี้ก็คือ แนวโน้มทั้งหมดทั้งมวลนะครับว่า เราจะดูอะไรยังไงนะครับต้องขออภัยบางที บางท่านก็แนะนำว่าควรดูเหรียญนั้นบ้างสิลุงดูเหรียญนี้บ้างสิลุง ลุงก็อยากจะบอกว่าหลังจากที่ลุงหลังจากที่ท่านดูตรงนี้เสร็จ ท่านก็ไปเปิดดูด้วยตัวเองได้เพราะว่า ตัวเทรด TradingView มันก็ทำได้เหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ดูวิธีการดูวิธีการกาวของลุงท่านก็จะเข้าใจวิธีการว่าจะต้องดูอะไรตรงไหนอะไรยังไงนะครับอย่างน้อยเราก็ใช้เครื่องมือแค่ สามสี่ ตัวนี้เองก็จะมี Bollinger Band มี Linear Regression แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็มี อาร์ เอส ไอ ก็มีอยู่แค่สามตัวสี่ตัวนี้เองนะครับ ท่านก็ลองไปปรับเปลี่ยนแล้วปรับปรุงดูนะครับขอหวังว่าทุกคนจะดูเป็นแล้วก็เข้าใจในอนาคตของเหรียญนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูเป็นจะได้เข้าใจว่าการทำกำไรมันทำอย่างไรนะครับปีใหม่นะครับเราก็อยากจะให้มีแต่สิ่งดีๆให้ทุกคนได้เข้ามาแล้วก็เรียนรู้วิธีการดูการกล่าวของเรา ยังไงสักก็ได้กำไรนะครับกำไรล้วนๆในช่วงจังหวะขาขึ้นนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้กำไรกันมากๆเลยนะครับฝากท่านเอาไว้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับให้ท่านได้รับทราบ ข่าวข่าวของคลิปจากลุงเทรดคริปโตนะครับ ก็ฝากท่านเอาไว้ด้วยแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่ทำทุนหรือได้กำไรเสร็จก็ เข้าช่องเข้าเข้าห้อง live chat ของไลน์ของ ไลน์นะครับ ก็เข้ามาถามหาบัญชีของลุงแล้วก็โอนเงินให้ลุงแล้วแต่ท่านจะสะดวกว่าจะโอนสักเท่าไหร่ก็อยู่ที่ตัวท่านเองที่จะกรุณา เป็น บริจาคมาให้ลุงนะครับเพื่อการทำบุญทำทานให้กับชีวิตน้อยๆของลุงได้ดำรงชีวิตอยู่นะครับลุงก็จะเห็นว่าลุงไม่ได้ต้องการอะไรมากๆนะครับ ก็ขอแค่ ใช้หนี้ใช้อะไรที่มันเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยนะครับนี่ หนี้ในอนาคตก็คือจะมีเช่น ค่ามือถือค่าอินเทอร์เน็ตนะครับสำคัญคือค่าอินเทอร์เน็ตนี้ต้องต้องต้องจ่ายให้ได้นะครับเพราะว่า เราจะต้องใช้เพื่อให้ในในอินเทอร์เน็ตจะได้มาเจอกันนะครับก็ฝากแล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านมากนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
ลุงเทรดคริปโตสวัสดีครับ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนที่ปุ่มสมัครด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
Better, better, better.